เสน่ห์มนตราจงบังเกิด บุคคลงามเลิศในปาฐพี ก็คงไม่พ้นค่านี้ที่คนรักและเมตตา นฤกระเดื่องดังสะท้อนทั่วพระธรณิน ให้ชื่อผู้สิ้น
วันนี้ก็เอ่อมาในบรรยากาศการสักยันต์ภาคเหนือ ที่จังหวัดพิษณุโลกวันที่ เจ็ด ที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ มีโอกาสได้พบกับลูกศิษย์เอ่อ ที่พะเยานะครับ มาไกลมากเป็นยังไงบ้างครับเอ่อมาจากพะเยาทราบข่าว การสักยันต์
ทราบข่าวมาจากเพจของอาจารย์หนูกันภัยค่ะ แล้วก็เลยติดตามมาอีกหนึ่งอย่างก็คือเอ่อทราบมาจากเพื่อนพอดีว่าเพื่อน
เพื่อนเคยสักแล้ว
เพื่อนเคยสักมาแล้วค่ะ
ครับแล้วแล้วเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนที่สักไป
ก็ ตอนนี้คือจากแบบ ไม่ค่อยมีอะไรก็คือทำมาค้าขายไม่ค่อยขึ้นอะไรเงี้ยค่ะพอไทยไปถามเพื่อนก็เลยเพื่อนบอกว่ามาสักกับอาจารย์แล้วก็จากที่สักกลับไปก็ได้เงินประมาณแปดหลักเลย
ครับ แปดหลักเลยใช่ไหมครับก็ชีวิตก็
ใช่ค่ะ ชีวิตก็ดีขึ้นปีใช
เปลี่ยนไปจากเดิมทำอะไรก็ง่ายขึ้นได้เงินได้ทองหมด
่ ใช่ ค่ะ ขายค้าขายออนไลน์ก็แบบได้เงินมากขนาดแบบช่วงโควิดอะค่ะคนอื่นขายไม่ได้แต่เธอก็ขายได้
โอ้ก็เลยตัดสินใจมาโดยตรงจากพะเยาเลย
<laughs> ใช่ ก็เลยตัดสินใจ มาจากพะเยาเลยค่ะ
ได้ครับก็สักไปยังไงก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาดังที่ตั้งใจไว้นะครับยังไงก็ขอบคุณมากเลยที่ติดตามเพจครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ